สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาดู อันนี้ก็เรียกว่า traktorägg นะคะ หรือว่าไข่รถแทรกเตอร์ค่ะ มันก็คือหญ้าค่ะ หญ้าที่เขาตัดนะคะ แล้วก็เอามาเอาพลาสติกมาห่อมาพันไว้เพื่อจะเก็บไว้ให้สัตว์เลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ ที่เขาตัดแล้วเขาก็จะเอามารวมกันแล้วก็เอามาพันให้มันเป็นก้อนอย่างนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ เก็บไว้ให้สัตว์นะคะ ให้วัวให้ม้าค่ะ กินหน้าหนาวนะคะ อยู่ข้างในนี้มันจะเป็นเป็นหญ้าที่เขาตัดสารพัดละค่ะ รวมกันนี่ค่ะ ก็จะเป็นพลาสติกห่อสีขาวๆแบบนี้นะคะ จะเก็บไว้ได้นานเลยค่ะ กินเป็นปีเลยค่ะ ข้ามปีไปเลย นี่แหละค่ะ ที่นี่นี่คือการการถนอมอาหารไว้ให้สัตว์นะคะ บ๊ายบายค่ะ